สวัสดีทุกคน สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่ใน Minecraft มินิเกม Murder อีกแล้ว เข้าห้องมาแล้วจ้ะ ชื่อ เหมือนเหมือนเกมกำลังจะเริ่ม อ๋อ นี่ไง Innocent ไม่ว่าจะเป็นกี่ปีกี่ชาติก็ Innocent เสมอ หาที่อยู่ หาที่อยู่ ทอง สิบก้อนใช่ไหม เราจะเก็บถึงไหม เราจะเก็บครบไหม โอเคจ้ะ จะมีคนได้ทำมาแล้ว หมอนี่หรือเปล่า หมอนี่หรือเปล่า ไม่เห็นมีจ้ะ นี่ แต่เขาไม่ถืออะไร เราต้องถือทองในมือใช่ไหมอ่ะ ยืนยันความเป็นผู้บริสุทธิ์ของเรา ปกติในช่วงแรกๆที่คนเยอะใช่ไหมจ๊ะ อ้าว เฮ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว พ่อตำรวจของเรา พ่อตำรวจน้อยของเราตายไปแล้ว สามจ้ะ สี่ เหมือนไม่มีคนมาทางนี้ ชึบ ไม่ใช่ วิ่งผ่านกันไปแล้วจ้ะ คือถ้าวิ่งผ่านกับไอ้เจ้าฆาตกรขนาดนั้นโดนแน่ๆ อู้ อุ้ย ไอ้ตัวนั้นแน่นอนเลย เจ็ดแล้วจ้ะ อีกสามก้อนเองนะตัวเอง ชึบ สามก้อนจ้ะ วิ่งทางเดิม มันน่าจะเกิดใหม่แล้ว ใช่ไหม อุ้ย เต็มเต็มหนึ่ง ขอสามก้อน อ่ะ ไปตายว่าไปแล้ว เจ็บว่ะ เฮ้ย โอเคจ้ะ อันนี้คืออะไร Spectate อ่า เล่นจ้ะ เล่น เล่น เล่นต่อนั่นแหละ อีกสองก้อนเองอะ เขาตายเลยจ้า นี่ดูดิ <laughs> ฆ่าเราได้ไงอ่ะเอาอุตส่าห์ไอเสือของเราน่ารักขนาดเนี้ยเขายังฆ่าเราได้จ้ะ เสือ นาน Murder จะหาเขาเขาเรียกว่า จะสามารถหาหาหาผู้เล่นได้อย่างง่ายดายใช่ไหม แบบคล้ายๆกับมองเห็นมั้งเพราะว่าผู้เล่นอยู่ตรงไหนหรือเปล่าจ้ะในช่วงของวินาทีนี้แล้วผู้เล่นก็จะต้องหนีตายแบบสุดๆเลยมันวิ่งไปแล้ว มันวิ่งไปแล้วไอ้นี่ ถือนาฬิกานี่ไงถือนาฬิกานาฬิกานาฬิกาจะบอก มันจะหาง่าย โอ้ ใช้เกิดประโยชน์แล้วถ้าเรามีนาฬิกานี้เราใช้อะไร teleport จ้ะ teleport ชึบโอ้โอ้ health food หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรืออีกหนึ่งคนจ้ะ มีคนมันมีคนเก็บธนูให้สงครามกำลังจะเริ่มขึ้นไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเก็บธนูได้มีคนเก็บธนูได้หนึ่งฆาตกรหนึ่งผู้เล่นใช่ไหม เหมือนเห็นชื่อเขาอยู่ไหนอะใครจะชนะใครจะชนะเขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน หาไม่เจอจ้ะหาไม่เจอ หนึ่งฆาตกรหนึ่งผู้เล่นใช่ไหมตอนตอนนี้จ้ะนั่นไอ้ฆาตกรอยู่นี่ นี่เหลืออยู่สองคนอ้า นั่น ไอ้นั่นหายตัว อ๋อมีคนหายตัวมั้งจ้าหรือเปล่านั่นอะหรืออ๋อนั่นอ๋อนั่นเป็น murder อันนี้คือผู้เล่นที่เหลืออยู่หนึ่งคน โอ้ยิงมาจากข้างในโอ้สุดยอดมาก โอ้ มาแล้วจ้ะมาอีกรอบ ยังไงเราก็ตายเมื่อกี้ได้แปดแล้วนะถือว่าเยอะแล้วอ่ะ innocent กี่วันกี่ปีกี่รอบอะจ้ะก็ได้อย่างนี้แหละได้แค่นี้ ไม่เคยได้เป็นอะไรมากกว่านี้กับเขาหรอก ชึบ ธนูธนู ไปข้างบนก่อนดีกว่าอุ้ยได้สองเลย สาม นี่ถือ สี่จ้ะ แต่สังเกตนะเราจะโดน murder มาสอยที่ข้างหลังเสมอไม่โดนไม่โดนสอยที่ข้างหน้า อู้ อ้าวมีคนออกใช่ไหม ชึบทางนี้จ้ะวิ่งไป หก ถ้าเราวิ่งไปเรื่อยๆอาจจะเราอาจจะไม่โดนสอยก็ได้นะ ชึบหกแล้วจ้ะ ครั้งที่แล้วได้แปด โอ้ย ไอตัวนี้ไอตัวแดงๆเมื่อกี้หรือเปล่าวิ่งผ่านมา มีคนตายเลย ชึบ แปดแล้วจ้ะเอ้ยเจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว แปดอ่ะเท่าเดิมแล้วจ้ะ อีกสองอีกสอง เนี่ย โอ้ นี่เขาถืออยู่ เห็นไหม นั่นไอ้นี่มีธนูเห็นแล้วเห็นแล้วจ้ะพ่อหนุ่มคนนี้มีธนูเห็นแล้วอ่ะ ชึบ เฮ้ยทำไมคนนี้มีธนูด้วยโอ้โหสิบอันอย่างรวดเร็วมีสองคนมีธนู เดี๋ยววิ่งวิ่งมาเอาก่อนจ้ะหาก่อนหาก่อน ไม่มีเลยเหรอ อุ้ยอุ้ยนี่นี่ เก้า สิบ นั่นมา หา murder หา murder เจอแล้วจ้ะมีธนูกันอยู่หลายคนแล้ว อ๋อมา อุ้ยอุ้ย คนนี้มีธนูมา เราก็มีธนูจ้ะ เอ๊ะ เหลือกันอยู่ไม่กี่คนแฮะ ปกติในระยะเวลาอย่างเงี้ยมันจะต้องกองกองกันคนนี้ถือยาไม่ใช่ murder แน่นอนจ้ะ murder ถือยาไม่ได้ นี่ยาอะไร ชึบเกี่ยวกับ night vision กิน night vision จะได้อะไรก็ได้ speed สองร้อย กว่านี้เหรอจ๊ะ โอ้โห มา มันต้องดักฆ่าเราแน่นอนเลย มันต้องดักฆ่าเราแน่นอนเลย เนี่ยมีวงมีวาบมีวงมีวาบ เจ็ด ห้าอีกแล้วจ้ะ ชนะ จะไม่ชนะได้ไงเขาจากที่เราเห็นจากเราเราเห็นสองคนถือธนูในมือและอีกคนหนึ่งเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าน่าจะเขาเรียกว่าได้ธนูเร็วมากจ้ะในแบบนี้แต่ละคนได้ธนูเร็วมาก เมื่อกี้คือเราที่เราถือธนูไว้ในมืออันที่จริงไม่ควรถือใช่ไหมจ๊ะแต่คือเราอยากจะแสดงความเป็นผู้บริสุทธิ์ของเราไงเพราะเห็นคนถือธนูเยอะ <laughs> มาจ้ะอีกตาหนึ่ง แล้วถ้าถือธนูไว้ในมือ murder มันก็อาจจะไม่เข้าใกล้ก็ได้นะ innocent ทุกรอบเลย สองจ้ะได้มาสองอู้ดีนะได้สองแล้ว อ๋อเราต้องมุมนี้ใช่ไหม ประมาณเล่นประมาณมุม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 คนที่สามจ้ะมันมองเห็นกว้างกว่าแล้วถ้ามีมีใครมาสอยข้างหลังเราเราก็เห็น ชึบโอ้ยอุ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 ้ยผู้หญิง คนนี้ เห็นนะจ๊ะตัวเอง อย่ายุ่งกับข้านะ ไม่มีคนตามมาจ้ะไปไปต่อ เสือน้อยของเราเงียบยืนอยู่ไปจ้ะตามสบายตัวเอง เราไม่ยุ่งเรายังมองไม่เห็นเลยว่าใครเป็น murder อ่ะนั่นอ่ามาปุ๊บจัดปั๊บ ก็ว่าอยู่น่าจะเป็นในคนนี้อ่ะใช่ว่า โอ้ย ใช่เลยจ้ะ สีแดงสีแดงนี่ อย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมันลูกพี่ นั่น murder เห็นอยู่ใช่ไหมไอชุดนั่น มองเห็นจ้ะระวังระวังภัย ไม่ใช่ไม่ใช่ murder ระวังนี่ระวังนะ เขายืนอยู่ที่สูง โอ้แต่ถ้าเป็นนักสืบไม่ใส่ธนูถ้า murder ฆ่าใครใช่ไหมเราก็อาจจะดูได้อย่างรวดเร็วซากของเราอยู่ตรงนี้ ความน่าสงสารมาเยอะอีกแล้วอ่ะ <laughs> ไหนตามติดชีวิตฆาตกร ไอ้ฆาตกรไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ฆาตกร ถือธนูได้และฆาตกรอีกคนหนึ่งสินะ ใช่ไหมไปดูสิทำไมไม่ murder murder ไม่สามารถถือธนูได้ใช่ไหมหรือ เหมือนจะไม่สามารถเก็บได้ใช่ไหมจ๊ะ ไหนไปดูสิอยู่ไหน อ่า อ๋อชุดสีแดงมีสองคน <laughs> เพื่อนกันหรือเปล่าเหลือใครรอดชีวิตบ้างโอ้รอดชีวิตเยอะเลยจ้ะ ตอนแรกเราคิดว่าคนนี้เป็นฆาตกรนะเนี่ยใช่ไหมใช่คนนี้ไหมจ๊ะจำ skin ไม่ได้อะ ดูจากรายชื่อแล้วแต่มีคนใส่ชุดเหมือนกันสองคน เหมือนจะไม่ใช่เหมือนจะไม่ใช่เดี๋ยวต้องไปตามหา อ้านั่นไงใช่จริงๆด้วยอะคนเนี้ย เนี่ย ถือดาบอย่างนั้นจ้ะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยว ถือดาบแต่ไม่ฟันพวกนี้คืออะไร เออ เออ งงชีวิตงงงธนูมาแล้วยิงไม่โดนอ้าหนึ่งนัดยิงไม่โดนหมดจ้ะ จบเลย เออนั่นเต็มเต็ม เฮ้ย เอ้า มีธนูแต่ยิงไม่ถูกกัน โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่ะ โอ้เย่ โดนหนามตายกันสินะ ว้าว เวลาก็ยังไม่หมดนี่จ้ะ มีคนวางกับดักอะไรเหรอ เฮ้ยหรือเปล่าอ่าน่าสนใจ ขอให้ได้ธนูเร็วๆเถอะรอบนี้ ยังไงอยากจะยิง murder บ้างจ้ะ โชะ ไป ไป สิบห้าวิก่อน สิบห้าวิ ไปทางข้างล่างดีกว่าจ้ะ เห็น อ้าว ข้างล่างก็มีคนมาด้วย หนึ่งวิแล้ว ชึบ โอเคจ้ะ เฮ้ย เราเป็น murder เหรอ คลิกขวาเพื่อเอามีดอย่างเงี้ยจ้ะ เอองง งง ชึบ งาถือธนูทำไม ตามมา ฮึ งงเลยจ้ะ ตามไป ตามไป ถือธนูมา งา เรียบร้อย <laughs> ไอหมีของเรา เอ้า ตอนแรกเราเป็น innocent ไม่ใช่เหรอ ไอหมีของเรา ฆ่าได้หนึ่งก็ภูมิใจแล้ว ได้เป็นธนูอาจจะ murder ออกหรือเปล่าจ๊ะ เมื่อกี้มันขึ้น innocent นะ ชึบ ต้องคลิกหมายเลขสอง เอ้า เราก็ถือทองได้ อ่า เป็นการยืนยันผู้บริสุทธิ์ murder ถือทองได้เหมือนกัน ชึบ ไปเลยจ้ะ อ้าว เราเป็น innocent ที่มีดาบ งง ชึบ อ่า เพื่อนเราไปกับเพื่อนดีกว่า ถือธนูอ่ะ ปลอดภัยดี <laughs> ถือธนูปลอดภัยดีจ้า ชึบ นี่ อ้ายยาย ถือ ข้าถือธนูนะ ชึบ ชึบ อ่ะ อู้อ่าแพ้ไม่ได้เลย คนได้ธนูแล้วเกินไปแพ้อย่า ก็ได้หลายตัวจ้า ว่าไปธนูมาเร็วมากนะ ไอ้เจ้าตัวนี้มาซ้อนพอดี <laughs> ศพฆาตกร ศพฆาตกรตาย เราเป็นฆาตกรไม่เก่งหรอกจ้ะ ยอมรับเลยนะ เป็นฆาตกรครั้งแรกในชีวิตเลยนะ <laughs> ว่าในที่สุด ก็บอกว่าได้เป็น innocent ไม่ใช่หรอ แต่เพียงแค่ว่าพอสิบวิเราก็จะถูกเปลี่ยนเป็น murder อย่างนั้นเหรอจ๊ะ โอ้ ถือทองได้ด้วยแฮะ งั้นแปลว่า ถือทองได้ก็แปลว่าทุกคนสามารถที่จะหลอกโดยการถือทองได้สินะ อ้าว ชึบ อ่าไม่ไปทางนั้นหรอกจ้ะทางนู้นตัน ปะ หนุ่มน้อยไอ้เจ้าเสือน้อย เนี่ยอ้าว่าแล้วมันมุ่งมาอย่ามุ่งร้ายตายเลย <laughs> ว้ายมาเลยจ้ะติดตามติดชีวิตฆาตกรไอ้ตัวสีฟ้าใช่ไหม อยู่ไหนอะ เหมือนไอ้ตัวสีฟ้าฟ้ามีสองตัว โอ้โห จำได้ว่าตัวสีฟ้าแต่ตัวสีฟ้ามีสองตัวใช่ไหม เขาชื่ออะไรนะฆาตกรเมื่อกี้จำไม่ได้ดูชื่อเลยน่าจะตัวนี้แหละ สีฟ้าฟ้า ไม่ใช่ เนี่ยน่าจะตัวนี้ใช่ไหม ดูสิ อยู่กันเป็นดงเก็บทองได้แต่ว่าทุกคนเก็บทองได้จ้ะเหมือนฆาตกรก็เก็บได้ <laughs> คุณคุณคุณนะมุ่งมุ่งมาอย่างมาร้ายนั่นไงใช่เลยจ้ะ เฮ้ เฮ้ ปาดาบได้ด้วยเหรอเมื่อกี้ โอ้ น่าสนใจจ้ะ ตามติดชีวิตฆาตกรละ เก็บทองได้ด้วยปาดาบได้ด้วย ถือธนูได้ด้วยโอ้โห ไอ้นั่น ดูหลักครบสูตร ถือดาบถือธนู นั่น ถูกฆ่าแล้วอย่าบอกนะเขาใช้ธนูฆ่าเลยจ้ะ ชื่อไม่นี่นี่ไง เก็บทองอะไรครบสูตรแล้ว โอ้โหบินบินเมื่อกี้เหมือนมีอะไรบินมาค่ายตัวเนี้ย โอ้มีปลามงปลามีดหรือว่าอะไรเกิดขึ้นจ๊ะว้าวเป็นความรู้ใหม่เลยงงนะนี่บอกเลยงง ไม่ถึงเหมือนฆ่าระยะไกลอะ ธนูเหรอ อืม โดนแน่นอน มีคนเก็บธนูแล้ว คนนี้จ้ะ โดน อ้าปามีด โอ้ มีปามีดได้ เหมือนว่าเป็นคลิกขวาค้างใช่ไหมที่เป็นปามีดจ้ะเหมือนจะเป็นอย่างนั้น อืม ตอนที่เราเป็นฆาตกรเราก็ตกใจอยู่ดีๆว่าเป็นทำไมเป็นฆาตกรเรายังไม่ได้สนใจอะไรเลยจ้ะ อ้าวจบง่า ฆาตกรถูกจัดการเรา มีผู้รอดชีวิตเหลืออยู่เยอะไหมสองคนจ้ะ อู้สุดยอดมาก แล้ว เดี๋ยวนะ เป็น innocent ทำไมเกิดเปิดปุ๊บมาเล่นเกมปั๊บเลย ยังไม่ได้อะไรเลยจ้ะ ชึบ มุมนี้แหละไป ชึบ มีคนเดินผ่าน ขอขอเป็นฆาตกรอีกรอบหนึ่งอยากจะรู้ว่าการเป็นฆาตกรมันเป็นยังไง ชึบ ไปจ้ะ อยากเป็นนะแต่ว่าเนี่ยไม่เอา งั้นแปลว่าต่อให้มีคนถือธนูเราก็ไว้ใจธนูไม่ได้สินะ ไปนั่งรถไฟเล่นดีกว่าไหม อันนี้อะไรจ๊ะอ๋อ กด enter เพื่อเปิดประตูแล้วก็อ๋อใช่ไหม อ๋อสามารถเข้าไปได้ อ๋อ <laughs> อะ ยะคืออะไร ไม่เดี๋ยวเอาไปอ่านใหม่สิเมื่อกี้อ่านพลาดเหรอแป๊บหนึ่งจ้ะ ยาตาย ออกจากแมปเดี๋ยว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 เมื่อกี้เราไปดูที่ไหนยอมรับเลยจ้ะยังไม่มีความรู้ใน อันนี้เท่าไหร่เมื่อกี้เราไปทางไหน อือขอไปดูอีกรอบหนึ่งสิ นี่ทางอะไรไปไหน ทางนี้ใช่ไหมอ่าทางนี้ใช่แหละจ้ะมา โอเค ป้า เราไม่ได้อ่านถึงบรรทัดล่างเขาบอกว่าเราสามารถเขาเรียกว่าเข้าไปในประตูได้จ้ะแต่เพียงว่ามันเป็นกับดัก โอเคขอบคุณที่บอกจ้ะ ย่าชนะอีกตั้งงานโอ้ ชนะโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรจ้ะเราเป็นผู้เล่นเราวิ่งมาเล่นใช่ไหม ว้าแต่วันนี้ได้ตั้งค่าคนแล้วขออีกสักตาหนึ่งจ้ะ จึ๊บ โอกาสเป็น murder สามเปอร์เซ็นต์ นักสืบสิบจ้ะ ชึบชึบ อ่า สิบเปอร์เซ็นต์จะได้เป็นไหม มัง innocent ทุกรอบแหละมั้งตอนแรกเป็น innocent อยู่ใช่ไหมจ๊ะ หรือว่า murder ออกเราก็เลยได้เป็น murder ตอนนั้นเป็นไปได้ไหม มีคนวิ่งไปทางนั้นแล้วแปลว่า ชึบ อ่าทองจ้ะ ไป อันที่จริงการฆ่าฟันกันมันจะต้องฆ่าแบบให้เขาไม่เห็น ขอเป็นอย่างเป็น murder อีกสักรอบหนึ่งอ่ะกำลังศึกษาวิธีจ้ะเหมือนมีการปามงปามีดได้อีกนะ อุ้ยเมื่อกี้ใครไปอะไรหรือเปล่า อุ้ยเขาได้ทองไปแล้ว ยาย ถูกฆ่า ตรงไหน โอ้นั่นนั่น murder ชัดเลยอ่ะหนีไม่ทันว้า แม่ระยะประชิดไม่มีดาบ คุณผู้หญิง ตามติดชีวิตเธอนั่นไง อืมพออยู่สองคนมันเริ่มหนีจ้ะมันจะไม่ฆ่า เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาฆ่าใช่ไหมเขาจะฆ่าจริงๆเราเกมนี้ดูสิ คนเยอะมากเลยจ้ะ นั่นไง โอ้โห โอ้นั่น ธนูสองใช่ไหมไอ้นี่ก็ธนูไอ้นั่นก็ธนูกันใช่ไหมโอ้โหมีคนได้ธนูเร็วมากจะน่าจริงๆพอมาโดนโดนธนูล้อมโลกคืออะไร โอ้โชคดีจ้ะที่เราเป็นผู้บริสุทธิ์เราตายก่อนแล้วไงโชคดี ปะ ชื่อไปโชว์ ยิบโดดไม่ถึงไม่เป็นไรจ้ะมา สามสองหนึ่งลุย มันเราจะต้องเก็บทองให้ได้อย่างรวดเร็วอะ แต่พอมีธนูเราก็ไม่ไม่รู้อีกจ้ะว่าใครเป็น murder หนึ่ง ชื่อ พอมีธนูเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็น murder เอาง่ายๆว่าเป็นพวกไม่มีค่าอะไรจ้ะ ชื่อ อุ้ยทอง มาแล้ว ทางนี้อ่ะมีอยู่ ไปเลยจ้าทางนี้มีไหมไม่มีเนาะ มีแค่ตรงนั้นสองคนนี้วิ่งไปด้วยกัน ไอ้ที่เลวร้ายที่สุดจ้ะคือพวกฆาตกรที่แบบ มีเพื่อน ถือธนูอะไรพร้อม ซึ่งไป อ่ะนั่นยายตายเลย ตายอีกแล้ว รู้สึกจะไม่เหมาะกับมินิเกมเนี้ย เป็นพวกที่เชื่อว่าทุกคนคือผู้บริสุทธิ์ แล้วเราก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจทุกคนจ้ะ อ่ามีทาง ขึ้นไปข้างบน ชึบเปิดแล้วอ่าทางขึ้นลงทางขึ้นทางลงนี่ ชึบ อ่าโดนเต็มเต็มจ้า อ่ะนั่นถือธนูมาแต่ฆาตกรอ้อมหลังอ่ะ ตอนนี้เหลือใครบ้างเอ่ยโอ้เหลือผู้รอดชีวิตอยู่เยอะเหมือนกันจ้ะ กับเวลาอีกประมาณสองนาที ตามติดชีวิต Murder Murder คือตัวสีดำๆฟ้าๆอ่าชื่ออะไรเอ่ย ชี้ได้ไหมชี้แล้วขึ้นชื่อไหมไม่เหมือนจะไม่ขึ้นชื่อจ้ะนี่ อ่ะปะ ดูสิใครจะเป็นเหยื่อโอ้ยสามคนถ้าฆ่าได้หมดนี่นะเขาไม่ฆ่าหรอกจ้ะเพราะว่ามีโอกาส เอ้า ไปฆ่าข้างบนสินะ นี่ไง ไอคนนั้นไม่มีธนูแน่นอนจ้ะหนีตายหนีตาย โอ้ยปามีดปามีดไม่โดนโอ้โหครั้งที่สองตามฆ่า สุดยอด ตามติดชีวิตฆาตกร วันนี้ตายรัวๆเลยไง อันที่จริงถ้าเราเล่น Murder ให้ดีๆอย่างนี้แปลว่าเราจะต้องมีพวกซื้อยงซื้อยาอะไรมาเพื่อบริโภคด้วยตัวเองด้วยใช่ไหม อ่ะตาย เดี๋ยวนะ มีธนูอาจจะไม่มีลูกธนูจ้ะ ไอ้แย่แล้วยิงธนูไม่โดนกัน โอ้โหที่เหลือไม่มีธนูแล้วแหละ เอ้ามีธนูกันนี่แต่ก็โดนฆ่างงจ้า มาชิดไปใช่ไหม โอ้โหจับได้รัวๆอีกสามคนสามสี่คนมีคนเก็บธนูไปแล้วแต่ถ้าไม่มีลูกธนูมีปัญหาเลยจ้ะนี่เล็งตั้งมาเลยมาเลยน้องวิอ้าว พอมาโดนธนูยิงตายโอ้ เขาจ่อมาไงเขาจ่อไง จีจีจ้ะ ว้าวสุดยอด โอ้ โอเคจ้ะสำหรับ episode นี้น่าจะเพียงพอเท่านี้จ้ะลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่บ๊ายบายจ้า